สาระประวัติศาสตร์
เหตุการณ์สำคัญในครอบครัว วันนี้จะชวนเด็กๆทุกคนมาพัฒนาทักษะทางประวัติศาสตร์ด้วยการทำแบบฝึกหัดแสนสนุก 3 ข้อ กิจกรรมข้อที่ 1 ภาพใดเป็นเหตุการณ์สำคัญของครอบครัว เฉลย ภาพที่ 2 และภาพที่ 3 มีใครตอบถูกกันบ้าง กิจกรรมข้อที่ 2 จากภาพเป็นเหตุการณ์ใด ระหว่างการย้ายโรงเรียน การย้ายบ้าน เฉลย การย้ายบ้าน เหตุการณ์ในภาพก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ระหว่างสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้น ได้รู้จักเพื่อนบ้านใหม่ เฉลย ได้รู้จักเพื่อนบ้านใหม่ เพราะการย้ายบ้านทำให้สถานที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงไป ต้องมีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ และได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆ กิจกรรมข้อที่ 3 นักเรียนทำเครื่องหมายถูกต้อง ลงในช่องว่าง หน้าเหตุการณ์สำคัญของครอบครัวให้ถูกต้อง คุณน้าแต่งงาน ทุกคนในครอบครัวทำความสะอาดบ้าน ครอบครัวของฉันย้ายบ้านไปอยู่ร่วมกับคุณลุงและคุณป้า คุณพ่อและคุณแม่พาฉันไปซื้อของในวันหยุด เฉลย คุณน้าแต่งงาน ครอบครัวของฉันย้ายบ้านไปอยู่ร่วมกับคุณลุงและคุณป้า มีใครตอบถูกกันบ้าง เด็กๆ คะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวจะมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งบางเหตุการณ์ในอดีตส่งผลถึงครอบครัวในปัจจุบัน ดังนั้น การทราบเหตุการณ์สำคัญในครอบครัว จะทำให้เข้าใจความเป็นมาของครอบครัวในปัจจุบันนะคะ